รถดับเพลิงคันนี้บรรทุกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาเต็มคันรถ พวกเขากำลังจะเดินทางไปช่วยอพยพผู้คนที่ติดอยู่ในเมืองเสากวนมณฑลกวางตุ้งของจีนที่ประสบภัยน้ำท่วม แต่จู่ๆรถดับเพลิงถูกกระแสน้ำหลากซัดจนเสียการควบคุม ทีมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไม่สามารถอพยพออกจากตัวรถสู่พื้นที่รอบข้างได้ เพราะมีแต่น้ำเท่านั้น ทว่าโชคดีที่คนขับตั้งสติและฉวยโอกาสใช้กระแสน้ำช่วยปรับทิศทางการไหลของตัวรถจนกระทั่งรถเคลื่อนตัวไปอยู่บนถนนสายหลักอย่างปลอดภัยและไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นาทีที่ต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตนักดับเพลิงยอมรับว่าการควบคุมสติและแก้ไขสถานการณ์ทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้ เราจะเห็นว่านักดับเพลิงหลายคนเสี่ยงตายอยู่นอกตัวรถ บางคนต้องห้อยโหนอยู่ที่ประตู บางคนต้องยึดรถเอาไว้ให้แน่น ขณะที่รถกำลังสู้กับกระแสน้ำเชี่ยวกราก เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปทีมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหยุดพักชั่วคราวเป็นครู่หนึ่งนะคะ หลังจากที่ต้องผ่านพ้นเหตุการณ์ลุ้นระทึกก่อนออกปฏิบัติภารกิจกู้ภัยรวม 8 จุดด้วยกันค่ะ ท่ามกลางน้ำท่วมที่โอบล้อมตัวเองเอาไว้ทั้งหมด และสายฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างไม่ขาดสาย เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยอพยพผู้ประสบภัย มีทั้งคนชรา ผู้ป่วย พวกเขาช่วยอพยพประชาชนออกมาได้ถึง 40 ชีวิต นำความปลอดภัยกลับคืนมาให้ชาวเมืองอีกครั้งหนึ่งค่ะ